ฮาวทู Cartethyia แบบลิง Cartethyia มี สอง ร่าง Cartethyia ร่างเล็กกับ Cartethyia ร่างโต เรียกว่า Fleurdelys เรียกเฟรดดี้ก็ได้ง่ายดี สองร่างนี้ทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน ร่างเล็กแปะ dot ร่างโตระเบิด dot จริงๆ จะเรียกระเบิดก็ไม่ใช่ ถ้าให้เจาะจง คือตอนร่างโตเมื่อออก ulti ถ้าอีกฝ่าย dot เยอะ damage ก็ยิ่งแรง แต่ถ้าพูดแบบนี้คงจะเข้าใจง่ายกว่า หลักการเล่นก็คือ ปักดาบ สาม เล่มแล้วดึงดาบเข้าตัวให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นให้ Cartethyia ออก ulti เพื่อแปลงเป็น Fleurdelys จะได้รับ buff จากดาบ สาม เล่ม แปลงเสร็จเรียบร้อยก็หาทางเก็บเกจ ulti และให้ Fleurdelys ออก ulti อีกที เพื่อส่งกิกี้ไปคุยกับรากมะม่วง วิธีทำอย่างที่ว่าก็คือ intro skill เข้ามา หรือกดโจมตีหนักก็ได้ เพื่อปักดาบแรก ดาบ สอง โจมตีธรรมดา สี่ ครั้ง ส่วนดาบ สาม ใช้ skill E ตัวจะออก skill กลางอากาศ ก็จะปักครบ สาม ดาบ จังหวะอยู่กลางอากาศนี้ให้กดคลิกซ้าย หนึ่ง ทีเพื่อโจมตีลงพื้น จะเป็นการเก็บดาบเข้าตัวทีเดียวเลย ถ้าเก็บดาบไม่ได้ใช้วิธีกระโดด spacebar แล้วกดคลิกซ้าย หนึ่ง ทีเพื่อโจมตีลงพื้นก็ได้ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องเรียงดาบกัน หนึ่ง สอง สาม เท่านี้ก็พร้อมแปลงร่างเป็นเฟรดดี้ แปลงร่างปุ๊บกด skill E หนึ่ง ทีเพื่อลอยกลางอากาศ ตีธรรมดา สาม ครั้ง จุดสังเกตคือตีครบ สาม ครั้งเฟรดดี้จะตีลงพื้น ลงพื้นเสร็จกด skill E อีกทีเฟรดดี้จะกระโดดแล้วตีลงพื้นซ้ำอีกรอบ ตีธรรมดาอีก สาม ครั้ง จุดสังเกตเฟรดดี้จะง้างดาบแล้วปาด ปาดเสร็จให้กดโจมตีหนักก็คือคลิกซ้ายค้าง เฟรดดี้จะพุ่งดาบไปข้างหน้า จังหวะนี้กดตีธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นออก ulti หมายเหตุก่อนจบถึง combo นี้ผู้เล่นอาจออก ulti ได้ ถ้าออกก่อนได้ก็ออกไปเลย ไม่ต้องรอจบ combo ออก ulti เสร็จแล้วก็เอาโท skill ไปใช้ตัวอื่น วนไปเรื่อยๆ จบ ที่ว่ามาไม่ใช่ท่า perfect เป็นท่าที่เข้าใจง่ายเรียนรู้ไว เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ต้องเริ่ม combo ยังไง พอเล่นเข้ามือแล้วจะได้ต่อยอดกันได้ ใครคล่องมือแล้วอยากแนะนำ combo ไหนเพิ่มก็ว่ากันได้เลยที่คอมเมนต์